นี้ป้าอยุธยานะป้าอยุธยาเนี่ย เดินทางไปที่ เเขาเรียกว่าอะไรเป็นปางช้างเหรอที่อยุธยา
ค่ะเพนียดค่ะ
เป็นพเนียดช้าง
ใช่ค่ะ
นะนี่เนี่ยไปคุยกับช้างนะ
ไม่ตัด
วันนี้ไปคุยกับช้าง
ออกศึกนะช้างพวกเราต้องออก
นะแล้วป้าอยุธยาสื่อสารอะไรนะ
ต้องมาออกศึกกันวันที่สิบสี่ปากกาเบอร์ยี่สิบสองวัน
อ่าเดี๋ยวลองฟังป้าอยุธยาพูดนะ
จะมาตัดงบเกษียณ
พี่น้องเราทำงานตั้งหกสิบปี ช่วยเหลือชาติบ้านว่าช้างป่วยคืออะไร
เอ้าในความหมายของฉันเนี่ยช้างป่วยนะ
น่ะ
ช้างป่วยก็คือข้าราชการบำนาญพวกที่เกษียณอายุ
อ้าว อ้าว
เนี่ยที่มันพูดถึงว่าคำว่าช้างป่วยเนี่ยทำให้พวกเราเนี่ยพวกสวอย่างพวกพี่เนี่ย ที่ปลดเกษียณแล้วมีความรู้สึกยังไงมั่งพวกเรามีความรู้สึกยังไงมันจะมาตัด งบประมาณของข้าราชการที่เขาบำนาญเกษียณแล้วมันสมควรไหม
ตัดงบประมาณ อ้าว
มันสมควรไหมมันสมควรทำแบบนี้ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยช้างศึกโดยเฉพาะพวกข้าราชการบำนาญนะที่ปลดเกษียณออกกันมาออกกันมาช่วยเลือกเบอร์ยี่สิบสองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเบอร์ยี่สิบสองออกกันมาเยอะๆเลยมาแสดงพลังเลย
มัน มัน เบอร์ยี่สิบสอง
ช้างป่วยจะไม่ป่วยจะเป็นช้างศึกที่คึกมากๆวันที่สิบสี่นะคะวันที่สิบสี่เข้าคูหาบัตรสีเขียวกายกับ
กาเบอร์ยี่สิบสอง
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาช้างไม่
คือหนึ่งนโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติคือไม่มีการไปตัดลดงบบำนาญเด็ดขาด
ค่ะ
คือเขาประกาศชัดเลยไงตั้งแต่ต้นเลยด้วย
ใช่ค่ะ
เราไม่เคยไปด้อยค่างบข้าราชการบำนาญนะ นี่ส่วนโลกออนไลน์วันนี้ฮะโอ้โหนี่การ์ตูนนี่แชร์กันเยอะสนั่นเลย
ค่ะ เป็นรูปช้างใส่ชุดข้าราชการนะคะ แล้วก็เขียนบอกว่า สิบสี่ นี้ไม่ป่วยเว้ยเฮ้ย นี่ก็คือแซว <laughs> เว้ยเฮ้ยนะคะ
ไว้เคยด้วยนะ เออ
ส่วนกูว่าแล้วบัญชาคามินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพของช้างเหมือนช้างป่วยอ่ะ เพราะว่าใส่สายน้ำเกลือใช่ค่ะ
อันนี้การ์ตูนเมื่อวันที่แปด อืม
ก็มาให้ดูอีกรอบนะคะ มีช้างตัวขวาสุดพูดบอกว่า อาทิตย์หน้าหยุดป่วยหนึ่งวันไปกระทืบโพกัน นี่รวมพลังช้างป่วยนะคะ
อันนี้การ์ตูนใน เอ เอส ซี ผู้จัดการออนไลน์แชร์กันใหม่เยอะมากนะวันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาลงพื้นที่นครศรีธรรมราชก่อนจะไปดูบรรยากาศโอ้โหวันนี้วัยรุ่นเกลียวเลยนะไปดูภาพสดๆนาทีนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ
พลเอกประยุทธ์เดินทางไปถึงเวทีปราศัยแล้วนะครับ
ที่สนามหน้าเมืองค่ะ
นี่ฮะสดๆร้อนๆฮะ
เปิดโทรศัพท์มือถือให้เป็นไฟหน่อยแล้ว ให้รักพี่ตู่เปิดโทรศัพท์มือถือให้เป็นไฟหน่อยได้ไหมคะ ขอเสียงต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
โอ้เสียงดังเสียงดัง สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวนครศรีธรรมราชที่รักทุกคน วันนี้มาด้วยความรักและความคิดถึง ส่งใจถึงกันมาตลอดใช่ไหม รักกังงู ลอยแรงลอยแรงรักกังงู วันนี้มาทั้งวันนครศรีธรรมราชทั้งนั้นเสียงแหบไปแล้วเนี่ย เจอแต่ความรักเจอแต่ความห่วงใยเจอแต่คำให้พรอวยชัยให้พร ตื้นตันตื้นตันจริงๆนะ วันนี้ดีใจที่พี่น้องมาพบปะโดยพร้อมเพรียงกันในวันนี้ ถือว่าเป็นเวทีสุดท้ายของจังหวัดนครศรีธรรมราช ใช่ไหม แต่ไม่ใช่ท้ายสุดใช่ไหม เพราะเราต้องเจอกันอีกในวันเลือกตั้งใช่ไหม ไปให้หมดนี่ละกัน ทางซ้ายว่าไงทางซ้ายเงียบไปเลยเนี่ย เสียงดังหน่อย ขอเสียงตรงกลางด้วย ทางขวาด้วย ข้างหน้าด้วย วันนี้ทุกคนได้เจอผมตัวจริงแล้วหลายคนก็เจอมาแล้วหลายคนก็ยังไม่ได้เจอ วันนี้ทุกคนได้เจอทั้งพี่ตู่และลุงตู่ด้วย นะประทับใจนะครับผมประทับใจจริงๆในการเดินทางมาภาคใต้ในครั้งนี้โดยเฉพาะยิ่งมาถึงหลายอำเภอ มานครศรีธรรมราชอันนี้สุดท้ายยิ่งปลื้มใจ วันนี้จะนอนหลับหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ นะ สิ่งที่มาวันนี้ต้องการให้พวกเราทุกคนให้กำลังใจกับสสของเราด้วย ให้ได้ไหม ได้ ไหนใครบ้าง ใครบ้างคนแรก ก็มามาหมดแล้วว่ะ อ้าว ต่อเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้จับ คนแรกเบอร์แปดเขตหนึ่ง คุณแก้วพาราได คนที่สองสายันยุติธรรมเขตสองเบอร์เจ็ด คนที่สามนนทิวัฒน์นนทพักเขตสาม เบอร์สาม ท่านต่อไปพงศินเสนพงศ์เขตสี่เบอร์สิบ ท่านต่อไปสนั่นพิบูลเขตห้าเบอร์หนึ่ง ต่อไปชัดชัยเขตหกเบอร์สิบ ต่อไปเขตเจ็ดเบอร์สองธีรพงศ์ ต่อไปเขตแปดเบอร์เจ็ดเลขา ต่อไปอำนวยเขตเก้าเบอร์แปด ต่อไปเขตสิบเบอร์สิบเอ็ดพิมพัทรา ต่อไปหัวหน้าพรรค ใคร ต่อไปเลขาพรรคอยู่ไหน เลขาพรรคขิง ต่อไปรัฐมนตรีแท็กอยู่ไหน ต่อไปอนุชาอยู่ไหนเจมอยู่ไหนเจม โฆษกรัฐบาลอยู่ไหน ใครอีกอะ
รองเลขาพรรคสยาม
รองเลขาพรรคสยามอยู่ไหน หมดยังเนี่ย
วิทยาแก้วรองหัวหน้า
รองหัวหน้าพรรควิทยาแก้วพรนาย
ที่ปรึกษาพรรคไตรรงค์สุวรรณ
ที่ปรึกษาพรรคไตรรงค์ สุวรรณคีรี หมดยัง หมดแล้ว ยังไม่หมด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะหมดได้ยังไงเรานะเบอร์ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เบอร์ของพี่ตู่ เบอร์ของลุงตู่ เบอร์ของน้องตู่ ยี่สิบสอง วันนี้ <laughs> โอ้ วันนี้กลับไปไม่มีเสียงแน่นอนเลยเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจับมือเดี๋ยวจับนะเดี๋ยวมือยังอยู่เดี๋ยวจับให้ <laughs> วันนี้ดีใจอยากจะบอกว่าดีใจจริงๆตั้งแต่เช้านะได้เห็นแววตาได้เห็นความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ที่จะทำงานที่จะร่วมงานกับรวมไทยสร้างชาติในการที่จะพัฒนาประเทศไทยของเราไปสู่อนาคต ไปสู่อนาคตที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน เราทราบดีว่าประเทศไทยอยู่ตรงจุดไหนในขณะนี้รู้ถึงความเดือดร้อนของท่านรู้ถึงปัญหาของท่านเราแก้มาได้ส่วนหนึ่งแต่ยังแก้ไม่ได้อีกหลายส่วนภาคการเกษตรน้ำราคาสินค้าหนี้สิน บัตรลุงตู่เยอะแยะไปหมดเนี่ยต้องทำต่อไหม ต้องทำต่อไหม นะเพราะฉะนั้นพวกนี้พูดไปหมดแล้วไม่ต้องพูดแล้ว นะทุกอย่างอยู่ในหัวใจของคนคนนี้ คนคนนี้ ทำแล้วทำอยู่ทำต่อและทำใหม่ โอ้โห คนเยอะจริงๆนครศรีธรรมราชคนเยอะเยอะมากๆเลยเนาะ นะ มืดฟ้ามัวดิน ไม่เสียชื่อชาวนครศรีธรรมราช คนนครรักพี่ตู่ไหม พี่ตู่ก็รักคนนครเป็นร้อยเท่า คนเราต้องรักกันเท่านั้น รักกันจริงใจต่อกันห่วงใยกัน ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวเอง นี่คือพรรครวมไทยสร้างชาติเราจะทำงานเพื่อประเทศชาติของเราเพื่อสถาบันหลักของเราและเพื่อประชาชนให้ดีที่สุด เราจะไม่พูดถึงเรื่องเก่าอีกแล้วเราจะพูดถึงเรื่องใหม่ว่าเราจะทำอย่างไรให้ประเทศไทยก้าวไปสู่ประเทศชั้นนำในเวทีโลก วันนี้การเดินหน้าการต่างประเทศถืออยู่ในระดับที่ดีมาก ทุกประเทศให้เกียรติประเทศไทยทุกประเทศอยากมาลงทุนในประเทศไทย ประเทศซาอุซาอุดิอาระเบียจะมาลงทุนใน อี ซี หกแสนล้านบาท ประเทศอื่นๆมาลงทุนไปแล้วสองล้านล้านบาท นี่คือการที่จะมีรายได้เพื่อมาดูแลพี่น้องพวกเราทุกคน ที่เขาพูดมาเสนอจะให้โน่นให้นี่แต่ไม่เคยพูดวิธีการหาเงินเข้าประเทศ วันนี้เราดีขึ้นเพราะอะไรเราผ่านอะไรมาด้วยกัน ผ่านโควิดใช่ไหม เหนื่อยไหม ลำบากไหม รัฐบาลก็ดูแลมาบ้างพอสมควรใช่ไหม วันนี้เราปลอดภัยแต่ก็ต้องระวังไว้หน่อยละกันเนาะ น่าจะประมาทได้โควิดเนี่ย แต่วันนี้นะทุกอย่างกำลังจะใกล้ดีขึ้นเพราะอะไรการท่องเที่ยว เดือนมิถุนายนจีนจะเพิ่มเที่ยวบินมาประเทศไทยจากสัปดาห์ละร้อยสามเที่ยวบินมาเป็นสี่ร้อยกว่าเที่ยวบิน ตอนนี้คนต่างชาติมาประเทศไทยเยอะผมก็ไม่รู้มาทำไม เขามาเพราะบอกว่าเขารักประเทศไทย เขารักธรรมชาติของประเทศไทยเขารักคนไทยรักรอยยิ้มรักการให้การบริการของคนไทยเพราะฉะนั้นเตรียมรับแขกให้ดี เราเป็นเจ้าบ้าน เขาเรียกว่าเจ้าบ้านเจ้าบ้านต้องรับแขกไหม เพราะนั้นร้านค้าค้าขาย ทำให้ดีคุณภาพให้ดีเขาติดใจเขามาใหม่วันนี้มาทางยุโรปมาทางอเมริกามาทางประเทศไกลๆมาทางประเทศ หมู่เกาะมากันหมดประเทศไทยนะ ทั้งหมด เขาเชื่อใจใครเขาถึงมา เขาเชื่อใจนายกรัฐมนตรีที่ชื่อลุงตู่ เราก็เชื่อใจคนไทยทั้งประเทศใช่ไม่ใช่ ถ้าไม่ช่วยกันมันจะมาไหม ถ้าเรากำลังรบอยู่กับปัญหาทั้งหมดแล้วเรามีคนทำให้ทุกอย่างมันวุ่นวายเสียหายมันจะสำเร็จไหม เราต้องรักกันเราไม่ทะเลาะกับใครพรรคนี้เป็นพรรคไม่ทะเลาะกับใครนะพูดแต่สิ่งที่ดีๆพูดแต่สิ่งที่ให้ศีลให้พรที่กันและกันเมื่อเมื่อสักครู่นี้ ไปไปทำบูชา ศาลหลักเมืองท่านจตุคามรามเทพใช่ไหม รู้ไหมผมอธิษฐานว่าอะไร ไม่รู้ อธิษฐานให้บ้านเมืองปลอดภัย สถาบันหลักปลอดภัย ให้คนไทยปลอดภัย คนนครศรีธรรมราชปลอดภัย ให้พรรครวมไทยสร้างชาติประสบความสำเร็จ แล้วขอให้ได้สสทั้งจังหวัด ท้ายสุดขอไว้หน่อยหนึ่งขอให้พลเอกประยุทธ์ปลอดภัย <laughs> ก็เสี่ยงทุกวันอยู่เสี่ยงทุกวันเลยนะเนี่ยนะ คือถึงไม่ทะเลาะกับใครก็เสี่ยงอยู่ เรากำลังทำทุกอย่างที่มันคืบหน้าอยู่ใช่ไหมหลายอย่างเนี่ยมัน drop มานานแล้วพอเราทำกระเตื้องขึ้นก็ยังกลายเป็นว่าเราทำยังไม่ดีขอเวลาผมหน่อยนะครับนะเวลาให้เรามาทำต่อแล้วมันก็จะดีขึ้นแน่นอนเพราะอนาคตมันมีอยู่แล้วเพราะเขาเชื่อมั่นเราอยู่แล้วประเทศไทยการต่างประเทศเราต้องระมัดระวังสร้างความสมดุลให้ดีในภูมิภาคเราไปเทข้างใครข้างโน้นนี่เสียหายหมดไม่ได้ต้องรักทุกคนเพราะนี่คือประเทศไทย นี่คือดินแดนแห่งสันติภาพ ดินแดนแห่งความสงบสุข ดินแดนที่มีคนไทยที่น่ารัก <laughs> รักจริงๆรักจังหู นี่คือคำพูดจากหัวใจของคนคนเป็นนายกรัฐมนตรีนะ ปกติผมผมพูดยากนะ ผมพูดยากแต่พูดกับประชาชนผมไม่เคยเขินนะเพราะผมรักท่านจริงผมไม่เคยโกหกท่าน เป็นทหารมาก่อนเนี่ยโกหกได้ไหม บางคนก็มีเหมือนกันนะ แต่ผมไม่มี แผ่นดินผืนนี้เป็นของใคร ของคนไทยทุกคน เหยียบดินตรงนี้กระเทือนไปถึงดินจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะเนี่ย คนเยอะขนาดนี้นะแรงสะเทือนไปทั่วไปหมดเลยถนนหนทางเมื่อกี้เนี่ยนะเพราะฉะนั้นนี่คือพลังแผ่นดินพลังของพวกเราทุกคนที่จะช่วยทำให้ประเทศชาติปลอดภัยใช่ไหมใช่ เลิกทะเลาะกันได้หรือไม่ รักกันได้หรือไม่ ข้างบ้านก็อย่าทะเลาะกัน ผัวเมียก็เลิกทะเลาะกัน <laughs> วันนี้กลับไปบ้านนะต่างคนต่างหอมคนละทีนะหอมกันคนละทีนะสามีภรรยาลูกเต้าหอมกันให้หมด เข้าใจไหม วันนี้คนสวยเยอะแยะคนสวยเยอะมาก ข้างหลังมีสวยหรือเปล่า ทางซ้ายมีไหม ทางขวามีหรือเปล่า ถ้ารู้ว่าสวยเยอะมาก คนหล่อมีไหม แต่คนใครมีเมียแล้ว ที่ยังไม่มีก็อีกเยอะใช่ไหม เออ อะไรนะ รักกันมากๆนะครับรักกันอย่าหลอกลวงกันรักกันจากหัวใจ หัวใจมีสี่ห้อง ผมมีสี่ห้องผมมอบให้คนนครวันนี้ทั้งสี่ห้อง และก็มอบให้คนไทยทั้งชาติด้วย วันนี้มา เท่าไหร่เนี่ย หลายหมื่นมั้งเนาะ หลายหมื่นคูณสี่เข้าไปกี่แสนห้องอะกี่ล้านห้องหัวใจรักกันให้ทั่วประเทศไปทั่วประเทศ ขอหัวใจคนนครให้กับสสเขตของผมด้วยได้ไหม ได้ไหม สัญญาคือสัญญา รักแล้วรักอยู่ รักต่อ รักมากขึ้นไปเรื่อยๆรักแรงรักแรง ผมก็รักกันขึ้นมากทุกวันทุกวันทุกวันทั้งที่มันเต็มหัวใจอยู่แล้วก็ยังรักอีกนะหัวใจเนี่ยที่ยิ่งใหญ่เนี่ยจะต้องรักคนให้ได้มากๆผมจำเป็นต้องดูแลคนทั้งประเทศเจ็ดสิบล้านคน
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store